สวัสดีครับ วันนี้ทาง JIB ได้ส่งคอมพิวเตอร์เซตมาให้เราได้รีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ก็คอมพิวเตอร์เซตนี้นะครับก็เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ตัดต่อเล็กๆน้อยๆหรือว่าเหมาะสำหรับการเล่นเกมที่เป็น เอฟ พี เอส นะครับ พวกเกมแนว เอ เอ หรือว่า Triple A นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อยู่ในความละเอียด resolution ประมาณ ทู เค นะครับที่ หกสิบ เฟรม หรือว่า Full HD ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ก็รับบางเกมอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถครอบคลุมการใช้งานอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น Core i ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ RAM สิบหก กิก ส่วนการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Intel Arc เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แปด กิก ก็หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนประสิทธิภาพการใช้งานเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เริ่มต้นจากตัวเคสเลยนะครับ ด้านหน้าอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเคสจากทาง Plenty นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นของ จี สิบห้า ตัวนี้จะมีพัดลมแถมมาให้ สาม ตัวด้วยกันนะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะไม่มียางรองกันฝุ่นนะฮะ แต่ว่ามองเข้าไปข้างในจะเห็นว่าเห็นพัดลมอยู่นะครับ ตัวนี้พัดลมก็จะเป็นสี rainbow นะครับ ตามที่สเปคของเขาเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีปุ่ม power นะครับ แล้วก็ reset ยู เอส บี นะครับ สอง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีกหนึ่งช่องนะครับ รูหูฟัง รูไมโครโฟน แล้วก็ reset switch นะฮะ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับสำหรับเคสตัวนี้ เพราะว่าเอ่อตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีรูที่ให้ฝุ่นเข้าไปตรงๆนะครับ เพราะว่ารูเนี่ยจะอยู่รอบๆนะครับ หรือว่าอยู่ข้างๆนั่นเอง เขาจะเว้นสูงต่ำเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะรองรับขี้ฝุ่นนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจก temper มองเห็นตัวเครื่องเลยนะครับ อย่างชัดเจน อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฝาปิดธรรมดานะครับ เป็นเหล็ก แล้วก็ตัวนี้ก็จะตีโป่งออกไปสำหรับการเก็บสายไฟ ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีรูระบายอากาศตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีพัดลมนะครับ แนะนำว่าควรจะต้องติดพัดลมด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดเครื่องสักพักหนึ่งนะครับ ตัวลมเนี่ยผมมองว่า Airflow ของเขาออกแบบมา มันควรจะต้องมีดูดอากาศข้างหลังด้วย เพราะว่าผมเปิดเนี่ยความร้อนมันขึ้นข้างบนนี้นะครับ รู้สึกได้เลยว่าพัดลมนะครับ ตัวนี้ที่มันเป่าเข้า ซี พี ยู เนี่ยมันทำให้ลมมันอวนอวนอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวดูดออก แนะนำว่าถ้าซื้อเซตนี้ไปนะครับ อยากให้ติดพัดลมดูดอากาศเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะมี expansion slot ทั้งหมด เจ็ด ช่องด้วยกัน ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเห็นตัวนี้มีกันฝุ่นอยู่นะครับสำหรับ power supply ก็สามารถดึงออกได้ง่ายๆนะฮะ แล้วก็ตัวยางรองกันลื่นตัวนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างใหญ่ดีนะครับ การวางค่อนข้างมั่นคง แกะเข้ามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ข้างในก็เริ่มจากอย่างแรกเลยก็เป็น ซี พี ยู นะครับ ก็อย่างที่พูดไปนะครับ ก็เป็น Core i ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ก็ตัวนี้มาพร้อมกับที่เป็น sink เดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ด้านข้างนะครับก็จะเป็น RAM นะครับ RAM ตัวนี้เลือกใช้ของทาง Kingston Fury Bass Black Edition นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่บัส สามพันสองร้อย ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น Intel Arc นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ เจ็ดห้าศูนย์ Limited Edition นะครับ ไม่ทราบว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขนาดนะครับของเขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการจะไปต่อ พี ซี ไอ ที่เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ที่อยู่ด้านล่างนะครับ กับบอร์ดตัวที่เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ตัวนี้นะครับ อาจจะทำให้มันมี พื้นที่ว่างค่อนข้างน้อยนะครับ เรียกว่าติดเลยดีกว่าถ้าคุณเสียบการ์ดอีกใบหนึ่ง เอ็ม ดอท ทู นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมัน speed จะอยู่ที่ขา read จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะครับ แล้วก็ขา write จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าตามที่เขาเคลมไว้นะครับ ก็ประสิทธิภาพเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Gigabyte เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม K ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ก็ใส่ได้เฉพาะ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ แล้วก็มีมาให้ทั้งหมด สอง สล็อตด้วยกันสำหรับการเสียบแรม สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว power supply นะครับ power supply นะครับ ก็เลือกใช้ของ Silverstone หกร้อย วัตต์นะครับ เป็นแบบ แปดสิบ พัทไว้ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันอย่างละเอียดกันเลยนะครับ เริ่มจากที่ ซี พี ยู เลยนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ อย่างที่พูดไปนะครับ ก็เป็น Core i ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เทคโนโลยี สิบ นาโนเมตร แล้วก็ ที ดี พี อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ Core Speed นะครับ ตัวนี้สูงสุดนะครับตัวคูณก็อยู่ที่ สี่สิบสี่ ก็คือ สี่พันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะฮะ ก็จะมี core ทั้งหมด หก core สิบสอง thread Memory นะครับ ก็ สิบหก กิกนะครับ วิ่งแบบ Dual Channel ตัว Frequency นะครับ หรือว่า Timing นะครับ ก็ตามนี้เลย ตอนที่ จี พี ยู นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ Intel Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เทคโนโลยี หก นาโนเมตร Sub Vendor ก็จะเป็นจากทาง Intel เลย พี ซี ไอ เอส เอ็กซ์ สิบหก นะครับ แล้วก็ Shader จะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด Memory นะครับ ก็จะเป็น ดี ดี อาร์ หก ขนาด แปด กิก จี พี ยู Clock นะครับ ก็ตามที่เห็นเลย สองพันห้าสิบ แล้วก็ Default Clock ก็ สองพันห้าสิบ เช่นกัน ผลทดสอบต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นผลทดสอบพวก ทรี ดี Mark หรือการเล่นเกมต่างๆนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นตัว ทรี ดี Mark นะครับ ตัว Fireside Extreme นะครับ จะสกอร์ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆนะครับ แล้วก็ Time Spy อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆแล้วก็ Time Spy Extreme อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ก็ผลอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fireside หรือว่า Ultra นะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ สเปคประมาณนี้นะครับ สกอร์มาประมาณนี้ ผมก็มองว่าเอ้ย Full เอช ดี อย่างเงี้ยสบายๆนะครับ หรือว่า ทู เค ประมาณ หกสิบ เฟรมเนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับ หลายๆเกม ถัดไปนะครับ เรามาทดสอบเกมกันบ้างนะครับ เกมที่ใช้ทดสอบในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Cyberpunk นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่รู้กันนะครับ ว่าตัวนี้เป็น จี พี ยู ที่เป็น Intel Arc นะ มันก็แบบมันมันมีบางเกมมันก็ทำ speed ได้ดีนะครับทำเฟรมได้ดีนะครับ หรือว่าบางเกมอาจจะทำเฟรมได้ต่ำนะครับ แต่ว่าเกมนี้ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นก็ Cyberpunk น่าจะครอบคลุมสำหรับตัว Intel Arc ด้วยแหละ แต่ว่าก็อย่างที่รู้กันนะครับ ถ้า Intel Arc ไปอยู่กับบางเกมเนี่ย frame rate อาจจะทำได้สูงปี๊ดเลยก็ได้ได้นะครับสำหรับในกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากที่ โฟร์ เค กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ โฟร์ เค ตรงนี้ที่ผมทดสอบนะครับ ปรับสุดหมดแล้วก็ Intel เอ็กซ์ อี ปิดไว้นะครับ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก นะครับ สูงสุดที่ สามสิบสาม ผมถือว่าเล่นไม่ไหวแล้วกันนะฮะ ตรงนี้สำหรับ โฟร์ เค ปรับสุดนะฮะ ก็ปรับลงมานะครับ ก็เป็น โฟร์ เค แล้วเปิด Intel เอ็กซ์ อี นะครับ ก็เลือกในโหมดของ Performance นะครับ ตัวนี้ frame rate โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เฟรมนะครับ สูงสุดที่ ห้าสิบ เฟรมนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค พอเล่นได้ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ลื่นอย่างไม่ถูกใจนะครับ ลองปรับลงมาที่ ทู เค แล้วกันนะครับ ทู เค ปิด Intel เอ็กซ์ อี นะครับ ได้เฟรมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง นะครับ สูงสุดที่ เจ็ดสิบสอง ตรงนี้ถือว่าเล่นได้นะครับสำหรับ ทู เค ตรงนี้เล่นได้สบายๆเลย ถ้าเปิด เอ็กซ์ อี ด้วยนะครับสำหรับ ทู เค เนี่ย frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ Max Frame Rate จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก นะฮะ ก็ถือว่า สบายๆสำหรับตรงนี้ ในเมื่อ ทู เค มันเล่นได้แล้ว ผมลองอุตริเปิดตัว Ray Tracing ดูแล้วกันนะครับ หลังจากเปิด Ray Tracing นะครับ ต้องบอกว่า frame rate ขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ เฟรม ได้ประมาณไม่เกิน สามสิบ วิครับ ยี่สิบ วิก็ ดับเรียบร้อยขึ้นมาจอนี้ฮะ อย่างสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว storage นั่นเอง storage ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ็ม ทู นะครับ จากทาง ดับเบิลยู ดี นะครับ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ speed เขาเคลมไว้ว่า read จะอยู่ที่ สี่พัน นะครับ write จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ อันนี้ผมทดสอบแบบใช้งานจริงๆนะ ก็คือว่าเนื้อที่ของเขาเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิกใช่ไหมฮะ แล้วก็ผมลองทดลองใช้งานว่าเอ้ยถ้าคุณลง Windows ลงเกมสักเกมนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้พื้นที่ไปเนี่ยก็ร้อยกว่านะครับ หรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาทดสอบ speed กันตามที่เห็นนะครับ speed read จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ write ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือประมาณ สองพัน นั่นเองนะครับ ก็ตามสเปคอยู่ตรงนี้อาจจะมีค่า read ที่ตกลงมาบ้าง เพราะด้วยข้อมูลที่ใช้งานจริงๆนะครับ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบคอมพิวเตอร์เซตนี้นะครับไอคอมเซตนี้เนี่ยเขามีชื่อของเขาอยู่นะครับก็คือ Maru สองสามศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับก็ลองไปหากันดูสำหรับคนที่สนใจนะครับการใช้งานทั่วไปนะครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้ก็ถือว่า ซี พี ยู เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วนะครับสามารถใช้งานได้อย่างไม่ว่าจะเป็นคุณตัดต่อเล็กๆน้อยๆทำงานอะไรเงี้ยเหลือๆนะครับสบายๆสำหรับการเล่นเกมนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็คุณสามารถเล่น ทู เค ได้สำหรับเกมฟอร์มยักษ์อะไรอย่างนี้บางเกมสามารถใช้งานได้นะครับหรือว่าถ้าคุณแบบอยากเหลือๆเลยอยากได้ frame rate ดีๆนะครับก็มองไปที่ Full เอช ดี แล้วกันนะครับตรงนี้อาจจะทำ frame rate ได้ดีกว่านะครับอย่างอื่นนะครับตัวนี้เนี่ยคอมสเปคนี้ผมค่อนข้างขัดใจอย่างหนึ่งนะครับแล้วน่าจะเป็นเรื่องของ storage นั่นเองนะครับ storage ที่ให้มาเนี่ยคือ สองร้อยห้าสิบ กิกผมมองว่ามันอาจจะน้อยเกินไปนะครับเพราะว่าเกมทุกวันนี้เนี่ยคุณเปิดมานะครับ install ไปเนี่ยมันก็ร้อยกว่ากิกแล้วนะครับเท่ากับว่าคุณอาจจะเล่นได้แค่หนึ่งเกมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเล่นเกมอื่นคุณก็ต้องมานั่ง uninstall ออกไปนะครับเพื่อจะลงเกมใหม่อันนี้มันก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่การใช้งานของคุณหรือว่าเกมที่คุณเล่นอาจจะแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ กิกก็ได้นะครับตรงนี้ก็ลองชั่งใจกันดูนะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องระบบระบายความร้อนนะครับตรงนี้ผมมองว่าเอ้ยไอ้พัดลมที่เขาแถมมาสามตัวข้างหน้าเนี่ยผมมองว่า ถ้าเป็นผมนะเอออาจจะสลับไอ้พัดลมตัวนี้เนี่ยมันถอดได้นะครับอาจจะถอดมาตัวหนึ่งนะครับมาติดข้างหลังตรงนี้เพื่อที่จะดูดออกตรงนี้ผมมองว่าน่าจะดีกว่านะครับสำหรับการระบายความร้อนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองจับจับดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าลมมันค่อนข้างที่จะอวนอยู่ข้างในซะมากกว่านะครับมันไม่ค่อยจะจะโฟออกข้างหลังอะไรอย่างนี้นะครับก็ตรงนี้ลองแก้กันดูสำหรับการอัปเกรดอื่นๆนะครับแน่นอนครับว่าเครื่องนี้เนี่ยถ้าคุณซื้อไปเนี่ยมันยังไม่มี Wi-Fi มาให้คุณใช้งานนะอย่าลืมถ้าคุณใช้สายแลนอยู่แล้วก็โอเคสบายใจได้แต่ถ้าคุณต้องใช้ Wi-Fi นี่สิมีสองทางเลือกนะครับอย่างแรกคือคุณต้องซื้อ ยู เอส บี dongle ที่เป็น Wi-Fi นะครับเสียบหน้าเครื่องหรือเสียบท้ายเครื่องแล้วแต่คุณนะครับแต่มันอาจจะได้ speed ที่ไม่ค่อยเสถียรนะครับก็อยากจะแนะนำว่าให้ใช้เป็น พี ซี ไอ ซะดีกว่านะครับแต่ว่าการอัปเกรดอย่างที่พูดไปนะครับว่า ตัวนี้เนี่ยถ้าเราใส่ พี ซี ไอ อีกช่องหนึ่งอ่ะมันจะติดเจ้าตัว จี พี ยู ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัว Intel Arc ตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าเราเสียบไปปั๊บเนี่ยรูอากาศอาจจะเหลือน้อยมากๆ ยังไงก็ต้องลองชั่งใจกันดูสำหรับการอัปเกรดเป็น Wi-Fi ราคาเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ เหลือเพียง หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จากเดิมราคาเต็มจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่าๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เรียกว่าประหยัดลงไปอีกประมาณเกือบๆ สามพัน เลย สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับสำหรับคนที่มองหาคอมที่สเปคใช้งานได้ทั่วๆไป แล้วก็สามารถเล่นเกม เอ เอ ได้บางเกม